นี่ครับลูกมันจะ control ง่ายนะครับ ลูกมันจะ spin ในตัวนะครับนี่ลูก Aeroplane นะครับ นะครับจะ control ง่ายนะครับ จะ spin ในตัวเองนะครับ คนตีจะตีสนุกนะครับเพราะว่าตีโต้กันได้หลายไม้ นะครับนี่ครับ แล้วเสียงเนี่ยด้วยความเป็นก๊อกแท้นะครับ เสียงมันก็จะเพราะ มาพี่ นี่นะครับ นี่ครับ ผลสวยมากนะครับแล้วเป็นก๊อกแท้ครับเวลาตีลูกจะสปินนะครับ นะครับ
ดู
อันนี้
ลูกซ่อมลูกซ่อม
หาลูกซ่อมนะ
เนี่ยลูกซ่อมนะเนี่ย
นี่ตีแล้วนะเนี่ยตีเสร็จแล้วใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้วลูกซ่อมอย่างกิ๊บเลย
นี่นะครับที่ทีมจะมี service ให้ด้วยนะ
ลูกซ่อมค่ะ
เนี่ยเป็นลูกซ่อมที่พี่เขากันไว้ service ให้นะครับเห็นไหมครับ
อย่างกิ๊บ
อย่างดีเลยนะครับ นี่คือลูกใหม่
พี่หลิวว่ามันไม่เที่ยวกันแล้ว